สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องลาพักร้อนค่ะ ก็นี่ก็ถือเป็นทริปแรกหลังจากช่วงโควิดของเราเลยที่เราจะได้ออกไปเที่ยวกัน ก็ทริปนี้จะเป็นทริปพักร้อนนอนเต็นท์นะคะ วันนี้เราจะไปพักร้อนนอนเต็นท์กันที่สวนวังแก้วรีสอร์ทจังหวัดระยองค่ะไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าบรรยากาศจะเป็นยังไง ให้ดูตั้งแต่ทางเข้าเลยละกันไปค่ะ ก็จากถนนเส้นนี้ เลี้ยวขวาเข้ามา บอกเขามากางเต็นท์
มากางเต็นท์ครับพี่
อันนี้กี่คนครับ
สองครับ
ขออนุญาตพี่มีสัตว์เลี้ยงมาไหมครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีค่ะ
สักครู่นะครับผม
ครับผม
สงสัยเขาคงเช็คจำนวนคนมั้ง
อืม
ไปทำมากี่คน
มีป้ายเข้าออกเหรอ
ครับแนวใบสีฟ้าลงทะเบียนซ้ายมือนะครับผม
อ๋อขอบคุณครับ
จากปั๊มยามเข้ามาก็จะเจอจุดลงทะเบียนอยู่ด้านซ้ายมือนี่นะคะ เราต้องลงทะเบียน เราน่าจะชำระค่าบริการตรงด้านนี้ก่อน นี่ก็ทางเข้านะคะ ก็ เมื่อกี้ จ่ายตังค์ตรง ที่เขาให้จ่ายตังค์ก็จะได้เป็นสลิปมาแบบนี้2ใบ เขาบอกว่าให้ไปให้เจ้าหน้าที่ด้านใน1ใบนะคะ แล้วก็เก็บไว้1ใบ ก็ค่าใช้จ่ายกางเต็นท์คนละ200บาทค่ะ แล้วก็ จะมีค่ามัดจำสถานที่500ก็เดี๋ยวเรามาเอาคืนตอนขาออกได้ นี่ใบมัดจำสถานที่ก็จะได้เป็นใบแบบนี้ โอเคไปเดี๋ยวดูทางเข้ากันค่ะ
อันนี้เป็นบ้านพักใช่ไหมครับ
ใช่เขาจะมีโซนบ้านพักด้วยที่นี่มีเป็นบ้านพักแล้วก็ ที่กางเต็นท์ นี่ค่ะด้านซ้ายมือจ เป็นบ้านพัก
เห็นป้ายเมื่อกี้เหมือนจุดกลางเต็นท์เลี้ยวขวา
นี่เลยนี่
เอาเลยใช่ไหม
เลย พี่เคเลยที่กางเต็นท์นะคะทุกคน
เสน่ห์ของการเดินทางอ่ะคือการหลงทาง
นี่ ไม่ทันไรเลย เลยแหละ
ไม่เห็นป้ายเนาะ
เขาจะมีป้ายแบบเล็กมากๆเลยอยู่ที่ต้นไม้ สีขาวๆ
ป้ายข้างทางก็มี
ข้างทางก็มีใช่ไหม กางเต็นท์ ไปค่ะคือพอเจอบ้านพักทางซ้ายมือใช่ไหมเราก็เลี้ยว ขวา มันจะคนละโซนกันบ้านพักกับที่กางเต็นท์ด้านนี้ เข้ามาข้างในก็ร่มรื่นค่ะอ๋อเมื่อกี้เห็น ป้ายตรงที่จุดชำระเงินนะคะเขาจะมีป้ายเขียนว่าห้ามนำสัตว์เลี้ยงเข้ามาห้ามนำสุนัขเข้ามาฝ่าฝืนปรับ 1,000 บาทก็แปลว่าที่นี่ไม่ให้นำสุนัขเข้ามานะคะ แต่ไม่แน่ใจว่ามันน่าจะรวมถึงบริเวณจุดกางเต็นท์ด้วยแหละเพราะเขาบอกว่าห้ามนำสุนัขเข้ามา ที่นี่เขามีทั้งบ้านพักแล้วก็จุดกางเต็นท์ อันนี้ก็น่าจะเป็นโซนที่พักเหมือนกันตึกนี้ แต่ไม่รู้ใช่ของที่นี่ไหมอะเหมือนมันมีรั้วแยกต่างหาก มีรั้วกั้นอันนี้น่าจะไม่ใช่ของสวนวังแก้ว โอ้โหเห็นทะเลแล้วคลื่นแรงเหมือนกันนะ มันจะมีฝนนะเนาะ
เอารถเข้าไปได้เลยใช่ไหมนะ
ได้เลย โอ้มีสมาชิกหลายเต็นท์อยู่ค่ะ โอเคป่ะเดี๋ยวเราไปหาที่กางเต็นท์ก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันอีกที ไปค่ะตอนนี้เราก็ได้ที่กางเต็นท์ของเราแล้วนะคะแต่ดูค่ะพีเคและรถเข็นของเขา <laughs> มีความฝังหลังใจกับรถเข็นนะคะ ที่น้ำตกคลองวังเจ้า เอ้ยอุทยานคลองวังเจ้าเนาะไม่ใช่น้ำตก พีเคเคยเข็นของ camping แล้ว เกิดอุบัติเหตุจากรถเข็นหลังหัก <laughs> ทริปนี้เขาดูจะขยาดรถเข็นตอนจับนะคะแต่ตอนนี้ก็โอเคละ ขนลงเลย
มีสามล้ออันเนี้ย
นี่มี3ล้ออันนั้นก็มี3
มีสามหรอกอันนั้นล้อหน้าไม่มี
มี มาเดี๋ยวกางเต็นท์กันก่อนค่ะ ตอนนี้นะคะก็กางเต็นท์เสร็จแล้ว มาดูเต็นท์ของเรา นี่ค่ะ K2 สีเหลืองเหมือนเดิม แต่วันนี้เราจะลองกาง tarp ของ K2 นะคะ เป็น Cozy ตัวใหญ่ 4x5.2 เมตร จะบอกว่าเป็นการกาง tarp ไซส์ใหญ่ครั้งแรกเลย ไม่เคยมาก่อน คือซื้อมานานแล้วด้วยตัวเนี้ย ซื้อมาเป็นปีแล้วอะเกือบปีแล้วอะแต่แบบไม่ได้ใช้เลย ไม่เคยกางเลย วันนี้เราจะมาลองกางดูเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ ดูค่ะ ฝนมาแล้วก็แบบอยากมีพื้นที่นั่งเล่นหน้าเต็นท์ทำครัวเหมือนคนอื่นบ้าง ไม่ใช่แบบหลบอยู่ในเต็นท์อย่างเดียว วันนี้เราเลยจะมาลองกาง tarp กันครั้งแรก นี่เดี๋ยวให้ดู วิวเต็นท์แล้วก่อน หันหน้าออกทะเลแบบนี้นะคะ วันนี้เราเลือกได้ทำเลตรงนี้ไม่ได้เลือกเพราะว่ามาช้า ถ้าไม่เอาตรงนี้ก็ต้องเอาแถวสองละ นี่ มองทะลุไปเลย มองทะลุไปฝั่งนู้น แล้วตัวนี้ก็ที่นอนเป่าลมเป่าเรียบร้อยแล้วแต่ยังไม่ได้เอาหมอนกับผ้าห่มมา นี่ตอนนี้นะคะกางเต็นท์เสร็จกาง tarp เสร็จได้สักพักหนึ่งแล้วกำลังนั่งดูฝนดูทะเล ตอนนี้ฝนตกปล่อยๆปอแปะปอแปะ เดี๋ยวจะให้ดู tarp นี่คือกางครั้งแรก เราแบบเอาเสาหน้าขึ้นสองข้างด้วยนะ มันจะได้โป่งๆนิดนึงเมื่อกี้มันดูแบบอุดอู้ไปหน่อยเพราะไม่ได้ใส่เสาข้างๆนี่ค่ะก็นั่งหลบฝนกันในนี้ ตอนนี้ฝนตกปอแปะปอแปะ ทำไรคะ ยิ้ม ยิ้มแล้วไม่ตอบ เดี๋ยวจะให้ดูเต็นท์ อันนี้ลมมันตีเข้ามาเนี่ย มันก็เลยพองๆ นี่นะคะ ก็ tarp ไซส์ใหญ่เนาะ คุมตั้งแต่เต็นท์แล้วก็ยาวออกไปข้างหน้าให้เหลือพื้นที่นั่งเล่นเลยค่ะ หันออกไปแบบนี้ นี่ด้านหลัง เอาปลั๊กไฟมาแต่ปลั๊กไฟยาวไม่พอเนี่ย อุตส่าห์เตรียมพัดลมมาด้วย ผ้าห่มที่นอน วันนี้เอาหมอนจากที่บ้านมาเลย หมอนใบใหญ่ นอนสบาย นี่ค่ะ ที่จริงอยากจะกางด้านข้างตรงนี้ แต่กลัวมันจะโต้ลม ถ้ากางแนวยาวมาทางนี้ นี่ค่ะ มองออกไปก็เป็นทะเล วันนี้คนเยอะ เยอะมาก คนที่เพิ่งมาก็มีนะคะ ก็จะได้ที่บนๆนู่นน่ะ อย่างข้างหลังนู่นไม่แน่ใจว่ามองเห็นไหม ก็จะได้ที่ด้านบนแล้ว คือแถวหน้าริมทะเลเนี่ยเต็มหมดแล้ว ได้เป็นแถว2ก็ตอนนี้เวลา จะบ่าย 3แล้วค่ะ เดี๋ยวก็นั่งเล่นอะไรกันไปก่อน แล้วเดี๋ยวเย็นๆค่อย ทำกับข้าว ตอนนี้ก็นั่งกินขนม กันไปพออยู่ท้องบ้าง แต่ว่าตอนเย็นเดี๋ยวเรามาเจอกันตอนทำกับข้าวดีกว่านะคะ เดี๋ยวตอนนี้ขอนั่งชมบรรยากาศฟินๆไปก่อน เจอกันครับ ตอนนี้นะคะ นุ่นกำลังเดินไปห้องน้ำ เดี๋ยวจะพาไปดู อันนี้เต็นท์เราอยู่ด้านนู้นเหลืองๆ ก็เดี๋ยวจะพาไปดูห้องน้ำด้านนี้ก่อน ห้องน้ำจะมี2จุด ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำจุดที่ทางเข้ามา กับห้องน้ำด้านใน เดี๋ยวด้านในเดี๋ยวพาไปดูอีกทีเนาะ อันนี้ชมบรรยากาศก่อน โหต้นไม้บังหมดเลย เดี๋ยวพาชมบรรยากาศ ของการกางเต็นท์วันนี้นะคะ ดูเต็นท์เยอะนะ สมาชิกเต็มเลยค่ะ นี่ก็เดินเลาะๆมาด้านนี้ ก็ยังมีรถเข้ามาอยู่เลยนะ ด้านนี้ นี่ค่ะ ด้านนี้ก็ ริมทะเล ตรงด้านทางเข้าเนาะ ฝนตกพื้นก็จะเฉอะแฉะนิดนึงนะคะ ด้านนี้เป็นห้องน้ำกับร้านค้า กลางด้านนี้ก็ใกล้ห้องน้ำดีค่ะ แต่วิวตรงนี้เหมือนจะต้องเดินอ้อมหน่อยถ้าจะลงไปข้างล่าง เดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำนะ ก็ แยกเป็นห้องน้ำ ชายหญิงนะคะ อาบน้ำ5บาท ห้อง เอ้ย อาบน้ำ10บาท ห้องน้ำ5บาท นี่น่าจะสำหรับ คนที่มาเที่ยวเนาะ นี่เข้ามาห้องน้ำหญิง ก็มีอ่างล้างหน้า ด้านหลังเป็นที่ล้างจาน เดี๋ยวพาดูห้องน้ำก่อน นี่ก็จะมีห้องน้ำอย่างเดียว ไม่ได้มีฝักบัว อ๋อ ฝั่งนี้ นี่ค่ะ ห้องอาบน้ำ ก็จะมีป้าย ว่าง ไม่ว่าง แล้วก็เป็นผ้าม่านอย่างนี้นะคะ ห้องอาบน้ำเนาะ เหมือนกันค่ะ มีผ้าม่าน ห้องอาบน้ำ2ห้อง ห้องน้ำ2ห้อง แล้วก็ทะลุไปด้านนู้นจะเป็นที่ล้างจาน นี่ห้องน้ำก็ประมาณนี้นะคะ ห้องน้ำ นี่ก็จะพาดูแค่ห้องน้ำหญิงเนาะ ห้องน้ำชายคงไม่ได้พาเข้าไป โอเค เดี๋ยวไปดูที่ล้างจานกันค่ะ ทะลุห้องน้ำไปข้างหลังก็จะเป็นที่ล้างจานนะคะ อ๋อ เข้ามาข้างหลังยังมีห้องน้ำอีกนะ ตรงนั้นเป็นซิงค์ล้างจานที่คนกำลังยืนล้างกันอยู่ ด้านนี้ก็มีห้องน้ำชายหญิง โอ้ ตรงนี้กว้างเลย มีหลายห้อง มีห้องส้วม ตรงนี้จะเป็นห้องส้วมอย่างเดียวค่ะ ตรงนี้น่าจะห้องอาบน้ำ แล้วก็มีกระจก มีอ่าง อ๋อ หน้าห้องน้ำเป็นร้านขายของด้วยนะคะ มีน้ำแข็ง มีน้ำแข็ง มีไอติม มีโค้ก มีน้ำผลไม้ เอ้ย มีน้ำโค้ก มีน้ำส้ม มีเครื่องดื่มขาย ของใช้ตรงนี้ก็มีนะคะ น้ำมัน ยาสระผม ขนมเด็ก เดี๋ยวเอาน้ำโค้กดีกว่า นี่ ร้านปิดกี่ทุ่มคะป้า
ก็น่าจะอยู่ประมาณ2 ทุ่มค่ะ
2 ทุ่มเหรอคะ อันนี้เท่าไหร่คะ
35 บาทค่ะ
35 บาท ปกติคนเยอะอย่างนี้ทุกอาทิตย์ไหมคะป้า
ก็ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ก็จะเยอะค่ะ
อ๋อ เสาร์อาทิตย์เยอะแบบนี้ตลอดเลยเนาะ
แต่วันนี้ยังน้อยอยู่เพราะว่า
คิดว่าหยุดยาวเลยเยอะ นี่น้อยแล้วเหรอคะ
ฝนไม่ตก
อ๋อ หนูว่าเยอะนะ
ถ้าฝนไม่ตกก็เต็มมาแล้วเห็นไหม
อ๋อ วันปกติวันธรรมดาเขาราคาเท่ากันไหมคะป้า
ช่วงนี้คิด200ค่ะ
ใช่ค่ะ 200
200ก็เท่ากันค่ะเพราะว่าปกติวันนี้เขาจะคิด250
อ๋อ แต่วันนี้คิดแค่ 200
เพราะว่ามันปิดขัตฤกษ์แต่ว่าช่วงนี้เขาจะลด
อ๋อ <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวปิด2 ทุ่มใช่ไหมคะ ไปเดินมาซื้อของอีก ขอบคุณค่ะ อ๋อ ช่วงนี้ เดี๋ยวเราเดินกลับเต็นท์นะ นี่ เต็นท์ของเรา ก็จะหันหน้าออกทะเลแบบนี้ เห็นไหม มีคนไปเล่นน้ำไปถ่ายรูปกันแล้ว เขามีนี่ เขามี banana boat ด้วยนะ แต่เราไม่ได้ลองถามราคา อุ๊ยแต่คลื่นแรงฟ้าครึ้มแบบนี้ คงไม่มีใครเล่น banana boat ตอนนี้เนาะ ฮัลโหล นี่ค่ะ
อะไรนะ
ซื้อโค้กมาให้
น้ำแข็งอ่ะ
ไม่ได้ซื้อมา
ห้องแข็ง
เอาเหรอ ลืมอ่ะ นี่หุงข้าวเหรอ สุกยัง
ยัง
ทำไมน้ำมันท่วมข้างล่างเต็มเลยอ่ะ
ผิดสูตรนิดหน่อยครับ
ไม่ใช่หรอก มัวแต่เล่นโทรศัพท์อะดิ
ไม่ได้มัวเล่นเลยเราผิดสูตร
นี่ดูดี น้ำข้าวล้นออกมาเต็มเลย พีเคมัวแต่เล่นโทรศัพท์ค่ะ
ไม่เรามีสูตร
มาเดี๋ยวมาเตรียมทำกับข้าวกันดีกว่าค่ะ มาดูกันว่าเย็นนี้เรามีเมนูอะไรบ้างปะเตรียมของกันเลย นี่ค่ะ ตอนนี้ก็มืดแล้ว มัวแต่หาไฟต่ออยู่ มีไฟชาร์จมาแต่เรามีพัดลมแต่สายไฟเรามันสั้นอะ เนี่ยเขามีไฟให้ต่อนะคะ เห็นเสาไฟไหม ต่อเสาไฟ แต่ต้องเตรียมปลั๊กมายาวๆหน่อย เพราะว่าถ้าเราไม่ได้ที่ใกล้เสาไฟก็ จะเหมือนเราเนี่ยค่ะ มาทำกับข้าว อันนี้จะเป็นยำตะไคร้กุ้ง กุ้งลวกเขาเรียกอะไร ยำสมุนไพร ยำตะไคร้ ยำตะไคร้
สมุนไพร
ยำสมุนไพรเหรอ
สมุนไพรเหรอมั้ง
อันนี้ต้มยำไก่ อันนี้ก็จะเป็นน้ำปลานะคะ น้ำปลา น้ำมะนาว แล้วก็น้ำตาลปี๊บ เราใส่ไว้ในนี้แหละ แล้วก็เดี๋ยวใส่พริกไปก่อน แต่มะนาวบีบใส่ไปนิดหน่อย เพราะว่าเดี๋ยวเรามีมะนาวหั่นชิ้น แล้วนี้เป็นตะไคร้ค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ คนให้เข้ากันแล้วเราก็ ใส่มะนาวกับตะไคร้ใส่ลงไปเลยก็ได้พร้อมกัน กินได้หรอกเนาะพี่เค
อืมกินได้
แล้วก็นี่ คนให้เข้ากันแบบนี้ ก็ใส่กุ้งไปนะคะ กุ้งก็นี่เราล้างลวกเรียบร้อยแล้ว กุ้งลวก แล้วก็คลุกให้เข้ากันแบบนี้ แต่เครื่องเรามันน้อยไปหน่อยอะถ้าปกติเขาจะใส่แบบไอ้นี่ด้วย ใส่ ขิงซอยอะไรแบบนี้ แต่นุ่นไม่กินขิงค่ะ ก็ไม่ใส่ แล้วก็ใส่ถั่วลิสง แต่ถั่วลิสงอะ ไม่ได้ซื้อมาลืม ใส่ถั่วลิสงกับเม็ดมะม่วงหิมพานต์ งั้นเราก็จะใส่เม็ดมะม่วงอย่างเดียว ลืมซื้อถั่วลิสงมา ใส่เม็ดมะม่วง ตะไคร้น้อยไปหน่อยนะ
โอ้ยหิวข้าวแล้ว
ถ้าตะไคร้เยอะกว่านี้น่าจะอร่อยมาก
หิวเลยหิวเลย
นี่ดูหอมๆเลยอ่ะ หิวข้าวแล้ว น่ากินไหม หอมๆเลยอ่ะ ทะเลมืดแล้วมองไม่เห็นอะไรเลย แต่เสียงคลื่นคือชัดเจนมาก โอ้โห จ่อใกล้มากเลย
เอ้าให้มันดูความ ฉ่ำเยิ้มของหมูใช่
ความน่ากินเหรอคะ เสร็จแล้วหมูทอด เดี๋ยวหั่นเสร็จก็ได้กินแล้วค่ะ นี่เสร็จแล้วนะคะ ครัวน้ำนุ่น นี่ค่ะ ยำกุ้งสมุนไพรนะคะ นี่ต้มยำไก่ ซี่โครงหมูทอด แล้วก็อันนั้นเป็นปูอัดกระแหนม นี่คือวาซาบิ อ๋อเขาอยากนำเสนอข้าวค่ะ
เต็มหม้อเลยทีนี้ปกติหุงน้อยไม่พอกิน
<laughs> ข้าว PK ค่ะ PK ทำข้าว เดี๋ยวเรามากินกัน ตอนเนี้ย มืดหมดละ ทะเลไม่เห็นเลย แต่เสียงคือจะบอกว่าเสียงชัดเจนมาก เสียงทะเลแบบดังมากอะ ด้วยความที่วันนี้คลื่นมันแรงด้วยเนาะ เสียงมันก็เลยดัง คลื่นแรง ฮะ
น้ำมันขึ้นด้วย แล้วอย่างน้ำติดแถวทะเล
น้ำขึ้น แต่ถ้ากลางวันจะบอกว่าบรรยากาศดีมากเลย คือเปิดเต็นท์มาเจอทะเลเลย ด้านที่เราหันหน้าออกเป็นทะเลเลยค่ะ มาเดี๋ยวเรามากินข้าวกันดีกว่า ทดข้าวโชว์หน่อยครับ
เอาข้าวก่อนไหมเอาข้าวไหม
เอา เดี๋ยวดูข้าวพีเคหน่อย อือหือ หุงสวยๆเลยอ่ะ
ฝีมือแล้วเนาะ
มากินข้าวกัน อะไรอร่อย
อร่อย
เริ่มที่อะไรดีคะ
ต้องต้มก่อนละครับต้มน้ำต้องคล่องคอ
อร่อย ต้นไม้อาจจะไม่ถนัดตอนนี้นะ ไปลองอันนี้มั่ง กระดูกหมู
ดีว่ะ
เหนียวอ่ะ มันกัดไม่ออก
อืม
อร่อยนะ
อืม
นี่นะ
อืม เปรี้ยวมันๆเปรี้ยวเลย
กัดไม่ออก เหนียวมากเลย กินกับข้าว
ต้องขอโทษนะเดี๋ยวทำให้ทุกคนเห็น
ชอบอันไหน ชอบอันไหนคะ
มันเลือกไม่ถูกหรอกอร่อยเหมือนกันหมด
เหรอ
ไปอ่ะ
อร่อยทุกอย่างเลย
นี่ไง สมุนไพร
เขาเรียกกุ้งอะไรดี กุ้งสมุนไพรหรือกุ้งตะไคร้ดี
ปรุงตะไคร้ดีกว่ามั้ง
เนาะ
เราไม่รู้สูตรมันคืออะไร
เครื่องมันไม่ครบอ่ะ กินกับเครื่องมันนะคะ
อืม
กุ้ง เป็นไง
อืม อร่อย นี่มันอยู่กลางเต็นท์ใหม่แล้ว
อันนี้เหรอ
อืม
ปกติจะเป็นกุ้งแช่น้ำปลานะ ทริปแรกหลังโควิดของเรา รอมานานตั้งแต่ทริปล่าสุดก็คือเดือน ทริปล่าสุด ปีใหม่ที่ไปสวนผึ้งเนาะ แล้วก็ในยาวเลยเพิ่งได้มาทริปแรกหลังโควิดตอนวันที่4กรกฎาคม เรียกว่าห่างหายไปนานแบบจำเกือบไม่ได้เลยกางเต็นท์ก็กึกกึกกักกักจัดของใส่รถก็แบบจัดแล้วจัดอีกมันไม่ลงล็อกสักทีลืม
ข้าวเกือบไหม้
ถุงข้าวยังเกือบไหม้อะ ลืมอ่ะ
รอช้านาน ก็ดูอย่างกางเต็นท์ตอนกางเต็นท์เนี่ย
กางเต็นท์จะบอกว่ากางเต็นท์กันแบบตะกุกตะกักมากเลยใช่ไหม กางเต็นท์แบบกว่าจะกางได้นะอะไรอะหมุนกันแล้วหมุนกันอีกแบบ เฮ้ยเราไม่ได้กางเต็นท์นานขนาดแบบว่าเราลืมเลยเหรอเราคิดว่าเรากางเป็นอยู่แล้วมันไม่น่าลืมปะแต่มันลืมอะ
ปกตินี่ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยนะ
เนาะปกติกางเร็วมาก นี่แบบเฮ้ยอะไรวะเราลืมว่ากางเต็นท์ยังไง จัดของตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วจัดยกลงยกขึ้นยกลงกว่าจะลงตัวโอ้ มึนไปหมดอะ งานจัด6 เดือน 6 เดือนเลยไม่ได้กางเต็นท์ เดี๋ยวก็คงนั่งกินนั่งเล่นกันสักพักนึงแล้วเดี๋ยวก็ไปอาบน้ำแล้วก็คงเข้านอน เดี๋ยวก็เจอกันตอนเช้าเลยดีกว่านะคะไว้เจอกันตอนเช้าก็คืนนี้ก็เท่านี้นะคะ Good night ค่ะ
นะครับ
Good morning ค่ะทุกคน เมื่อคืนนี้เจอหนักหน่วงมากกับการกาง tarp ครั้งแรกของเรา ตอนกลางคืนอะฝนมันตกเนาะตกแล้วตกแรงตกประมาณตีสอง ตกประมาณตีสองแต่ตื่นอะไม่ได้ตื่นเสียงฝนนะ ตื่นมาคือตกใจ เสียง tarp มันสะบัดแรงมากปึ้งแล้วเราก็รีบลุกมาดูเสาข้างหน้าคือล้มไปต้นนึงเสาด้านข้างอะล้มไปต้นนึงแล้ว tarp มันก็ปลิวปุ๊บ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 แบบแรงมากอะต้องออกไปช่วยกันแล้วฝนก็ตกแล้วก็ไปกาง tarp ใหม่ ก็คือเอาเสาสองข้างออกเลยแล้วเหลือเสากลางไว้เอาเสาออกแล้วก็ตอกสมอใหม่ตอกกับพื้น โอ้ทรมานมาก แล้วก็ไปเจอกลุ่มไม่ดีด้วยเขาโชคร้ายนิดนึงไงเจอเสียงดังกินเหล้ากันตีสามยังแบบ เสียงดังอยู่เลยอะ นอนไม่เต็มอิ่ม ไปเดี๋ยวเราออกไปดูสภาพข้างนอกกันดีกว่าค่ะว่ามันจะเละขนาดไหน ไปเปิดเต็นท์ไปดูข้างนอกกัน คืออะไร ไหนดูสิ
อืม
อ๋อขี้เลนเต็มเลยอ่ะ เนี่ยตอนออกมากาง tarp ใช่ไหมเราปลั๊กไฟมันอยู่กับพื้นอะแล้วมันมีน้ำตรงนี้มีน้ำหมดเลย ดีว่ามันไม่เข้าปลั๊กไฟเพราะมันไม่ได้น้ำสูงขนาดนี้ไงก็เลยเอาขึ้นไป บนเก้าอี้ เนี่ยสภาพ tarp คือเอามุมสองข้างลงนะแล้วก็ลดเสาหน้าลง
เละ
ออกไปดูข้างนอกกันนี่คือสภาพ ด้านนอกตอนเช้านะคะ ดูดิ ออกมาดิ ออกมาดิ หน้าเต็นท์มันเละนิดนึงตรงกาวชีทที่พื้นอะแบบน้ำมันไหลผ่านมาขังอะ อากาศตอนเช้านะคะ เออสดชื่นอยู่เนาะเช้ามา โปร่งหมดแล้วอะฟ้าโปร่งหมดแล้วอะไม่เหมือนเมื่อวานเลยค่ะ เมื่อวานคือแบบขมุกขมัวตั้งแต่ออกจากบ้านตลอดทาง ดูสิฟ้าสดใสมาก นี่ใช่ไหมที่เขาบอกว่าฟ้าหลังฝนสวยงามเสมอ <laughs> เมื่อคืนเล่นซะหนักเลย เช้ามานี่สดใสสวยเลยอะ
ว่าเขาก็สู้ฝนไหวอยู่
อืม
นึกว่าจะไปแล้วเมื่อคืน
ทาร์ปเรามันผืนใหญ่ด้วยมั้งเมื่อคืนมันก็เลยโต้ลมมากแล้วก็ สมอด้านหน้าเราใช้สมอตัวเล็กอะที่มันมากับทาร์ปไงมันเลยไม่ค่อยอยู่ มันสะบัดทีเดียวพรึบ อยู่เลยจ้า อากาศสดใสมากแดดอ่อนๆเนาะแบบไม่ร้อนอะ แดดแบบแทบจะไม่มีเงาเลยแดดอ่อนๆแล้วก็ตอนนี้นะคะหน้าหาดนี่จะมี กิจกรรมของเด็กๆดู มีตั้งแต่ด้านนู้นเลยเห็นปะเป็นเด็กๆกับครอบครัวนี่ก็เด็กๆเด็กเขาก็มาเล่นน้ำตอนเช้ากันน้ำมันลงแล้วค่ะเมื่อคืนคือขึ้นมาถึงตรงนี้เลยนะเห็นรอยเปียกๆใช่ไหมคะเนี่ยค่ะมันขึ้นมาแต่ตอนนี้ลงแล้ว น้ำขึ้นตอนกลางคืน ดูความใสของน้ำทะเลนะคะใสกว่าเมื่อวานเยอะเลย เมื่อวานฝนตกมันขุ่นเนาะ ดู อยากเล่นน้ำอ่ะแต่ต้องรีบกลับบ้านพีเคต้องเข้ากะ
อืม
อร่อยปะ
ร้อน
<laughs> ต้องบอกว่าอร่อย ข้าวต้มกุ้งเอ้ย กุ้งหมูสับ ลูกชิ้นปลาค่ะ
มั่ว ไม่มีสูตร เหลืออะไรก็ใส่ลงไป
ข้าวต้มล้างครัว แต่ไม่ใช่หน่อยนึงนะ อร่อยไหมคะ
อร่อยครับ
นี่ค่ะอาหารเช้า ข้าวต้มล้างครัว ล้างครัวคือมีทุกอย่างก็ใส่ไป ใส่ กุ้ง ลูกชิ้นหมูบดนะคะนี่ต้มยำไก่แล้วเมื่อคืนอ่ะกินไม่หมดอ่ะก็เลยมาอุ่นกินต่อเช้านี้ นี่ข้าวมันเหลือเมื่อคืนเราก็เลยมาทำข้าวต้ม
อืมประหยัด
ประหยัด ดูวิวด้วยนั่งกินข้าวกับวิวแบบนี้ดูดิท้องฟ้าแจ่มใสมาก อากาศดี ค่ะ ก็ตอนนี้กินข้าวกันใกล้อิ่มแล้ว เดี๋ยวก็สักพักหนึ่งก็จะเก็บเต็นท์กลับแล้ว ก็เลยจะมาสรุปค่าใช้จ่ายให้ฟังนะ สำหรับที่นี่นะคะ สวนวังแก้ว จังหวัดระยอง นุ่นมาช่วงต้นเดือนกรกฎาคมคือช่วงวันหยุดยาวเนี่ยนะคะ เขาก็คิดที่คนละ 200 บาทต่อคนต่อคืน แต่ปกติอะเห็นป้าเขาบอกว่าที่เนี่ยเก็บคนละ 250 บาทในช่วงวันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะ แล้วก็มีค่ามัดจำสถานที่อีก 500 ซึ่งเราสามารถรับคืนได้ตอนกลับเนาะ ก็เดี๋ยวแวะรับคืน แล้วก็ มีร้านค้าปิด 2 ทุ่มนะคะ อยู่ตรงทางเข้ามาจุดกางเต็นท์ลงมาถึงหาดก็จะเจอร้านค้ากับห้องน้ำก่อนเลยทางด้านขวามือ ก็ร้านค้าปิด 2 ทุ่ม แล้วก็ห้องน้ำกับห้องอาบน้ำจะที่ล้างจานอยู่ตรงนั้นตามคลิปที่นุ่นได้พาไปดูเนาะ แล้วส่วนข้างในก็จะมีห้องส้วมกับห้องส้วมหญิงกับห้องส้วมชาย อย่างละ1ห้อง แล้วก็เป็นที่อาบน้ำกลางแจ้ง จะไม่ได้มีห้องส้วมเยอะเหมือนด้านหน้าเนาะ ก็ สำหรับอาหารเช้าเนี่ยแบบนี้เราทำทานกันเอง แต่ถ้าใครไม่ได้ทำทาน เขาจะมีป้านะคะ ขับซาเล้งเข้ามาขาย ก็มีปาท่องโก๋ น้ำเต้าหู้ แล้วก็พวกข้าวต้มหรือโจ๊กประมาณนี้ค่ะ ก็สั่งกินได้นะ ถ้าใครไม่สะดวกที่จะทำแบบเราเนาะ แล้วก็สำหรับทริปนี้ก็ตามธรรมเนียมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเรา2คนด้วยนะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่ทริปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ หัวเราะอะไรคะ เกิดอะไรขึ้น ขำอะไร
นึกว่าน้ำมะพร้าวกระเด็นออกมาเมื่อกี้
ไหน โชว์ฝีมือการปอกมะพร้าวอันสวยงาม นี่คือบอกพีเคว่าปอกสวยๆให้หน่อย เฉาะให้เฉาะ จะถ่ายรูป ดูผลที่ได้ดิคะ
นี่
เละเทะไปหมด <laughs> พีเคและน้ำมะพร้าวของเขา นี่คือไฮไลท์การเดินทางค่ะ
อ่ะ
ไป จบไปกับมะพร้าวของพีเค
ก็ยังมีหน้ามาบอกเอาความสวยงามอีก
มีลายรอบลูกเลย สวยครับ